รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนเบญจรงค์ที่มากค่าของคนสมุทรสาครที่ดอนไก่ดีนะจะบอกให้กระทุ่มแบน
จังหวัดซึ่งเอาความซื่อสัตย์ซื่อตรงเป็นที่ตั้ง
สมุทรสาคร
มองท้องถิ่น ดินแดนของเมืองสมุทร
จังหวัดซึ่งมีของดีๆไม่แพ้ที่ใด
สมุทรสาคร ต้องบอกว่าคงไม่มีเครื่องเบญจรงค์ที่ใดในโลกนี้จะสวยงามเท่าเครื่องเบญจรงค์ของคนกระทุ่มแบนที่ดอนไก่ดีของสมุทรสาคร
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
เบญจรงค์นั่นนะคะเกิดจากสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยเราจะเห็นนี่ค่ะ ลายช่องกระจกนะคะสีแล้วก็อันนี้ลาย เขาเรียกลายนกพระเจ้าตากสมัยโบราณจริงๆเนี่ยจะใช้เส้นดำเขียนนะคะแล้วถึงจะมา เอ่อเขียนลายลงสีแต่ว่าก็ใช้คำว่าเบญจะเบญจะคือห้าสีดำแดงเขียวเหลืองชมพูยุคนั้นต้องใช้แค่ห้าสีเท่านั้นนะคะ
ถือว่าเป็นต้นตำรับที่ทุกคนคิดถึงไม่แค่เมืองไทยแต่ดังไกลไปถึงเมืองนอกเมืองนา
ปัจจุบันเบญจรงค์สิบสีลายไทยลายการละเล่นต่างๆเมื่อก่อนใช้สีเขียนเดี๋ยวนี้ใช้สีทองเขียนแล้ว ทีนี้สีทองพวกนี้มันเป็นของที่นำเข้าจากต่างประเทศนะคะบ้านเราก็ยังทำไม่ได้ตอนนี้ทองสูงขวดเกือบห้าหมื่นบาทมันตามทองคำเลย เบญจรงค์เนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยลายลายต่างๆที่พวกเราทำเนี่ยก็คือเอาลายสมัยโบราณเนี่ยเอามาทำด้วยแล้วก็เน้นลายสมัยใหม่ที่อยากให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยเขาได้เห็น
สำคัญคือเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของคนจังหวัดสมุทรสาคร
ถ้าฉลอมกับมหาชัย จะคิดทำไมว่า
เป็นหมู่บ้านมีเอกลักษณ์โดดเด่นถ่ายทอดงานฝีมือต่อกันมาได้รับความนิยมจากคนไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อว่าความที่อยู่ในกลางอำเภอกระทุ่มแบนเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมาถึงนี่มาท่องเที่ยวมาเรียนหัดเขียนนะครับแล้วก็ยังซื้อของกลับไปก็ไม่น่าเชื่อว่า เป็นรับรู้ถึงต่างประเทศได้โดยเฉพาะชาวยุโรปเนี่ยมาเป็นประจำเลย
คุณค่าของสินค้าถ้าเทียบแล้วอาจไม่เท่ากับศิลปะและฝีมือรวมถึงเรื่องราวที่เขาบรรจงวาดลงไปในเบญจรงค์แต่ละชิ้น
เหมาะสำหรับเป็นของฝากฝากหน่วยงานราชการด้วยกันหรือฝากภาคเอกชนด้วยกันเนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อเลยเป็นงานฝีมือจริงๆนะครับปิดทองเป็นต้นแบบสมัยตั้งแต่รัชกาลที่สองเป็นต้นมาก็มีหลายยุคสมัยรัชกาลที่ห้านะครับมีหลายแบบเลยลายเทพนมหลายแบบผมเองเนี่ยเป็นลูกค้าประจำ <laughs> ของที่นี่นะครับเป็นคนชอบนะครับก็ฝากนะครับพี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศช่วยกันมาซื้อ
สูงล้ำด้วยวัฒนธรรมของไทยที่สืบทอดรังสรรค์ลงไปในตัวของเบญจรงค์เหล่านี้
สวยอย่างงี้ หรือจะไม่หลง ทางรูปทางทรงสวยกว่านาง
แวะมาที่อำเภอกระทุ่มแบนมีหมู่บ้านท่องเที่ยวหมู่บ้านโรงปูนอัตลักษณ์ของชาวอำเภอกระทุ่มแบนเป็นรูปแบบใหม่ชมธรรมชาติแล้วก็เที่ยวชมหมู่บ้านเบญจรงค์นะครับสีสันลายเส้นงานหัตถกรรมที่สวยงามต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีวัดวาอารามต่างๆที่สวยงามหลากหลายอยู่ในพื้นที่อำเภออำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดซึ่งมาสัมผัสแล้วจะไม่มีวันลืมเลือน
สมุทรสาคร เมืองใดที่ไม่ไร้ร้างความสามัคคีและมีแต่ความร่วมไม้ร่วมมือกันเมืองนั้นก็คือจังหวัด
สมุทรสาคร
นี่
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าค่าของเบญจรงค์ดอนไก่ดีอยู่ที่ฝีมือและผู้เกี่ยวข้องทุกคนครับ
ที่นี่เต็มไปด้วยที่กินที่เที่ยวและที่นอน
สมุทรสาครขอให้สมุทรสาครจงเจริญจง สมุทรสมุทรสาครเมืองนี้แน่นอนบ้านเก่าสาวนาเกลืออาหารการกินมากมายเหลือเฟือ คนไม่เค็มเหมือนเกลือแต่เป็นคนที่มีคุณธรรม อ้าว โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีลองไปชมกันสักครั้งสิแล้วใจเราจะฝังติดลงไปในเบญจรงค์เหล่านี้ตราบจนชีวิตชีวีสลายดอนไก่ดีกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้
คนไม่เค็มเหมือนเกลือแต่เป็นคนที่มีคุณธรรม อ้าว โอ้